สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เรามองเทรดในกรอบ sideway up นะคะ ก็มองว่าเช้านี้น่าจะมีโอกาสแกว่งตัวออกด้านข้างนะคะ แต่ว่ามี sentiment ในเชิงบวกนิดหน่อยจากทางด้านภูมิภาคเข้ามาช่วยหนุนนะคะ ความคาดหวังในเรื่องของการเห็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาค่อนข้างดีกว่าคาด หรือว่าออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดเนี่ยน่าจะยังคงเป็นปัจจัยหนุนที่สำคัญนะคะ แล้วก็การปลดล็อกหรือว่าคลายล็อกดาวน์เพิ่มเติมของหลายๆประเทศเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการท่องเที่ยวที่ให้คนเดินทางไปมาเนี่ยในทางฝั่งยุโรปเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยหนุนเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจที่คนติดตามดูเนี่ยก็อาจจะเป็นของสหรัฐนะคะในคืนวันนี้นะคะ เพราะว่ามีการคาดหวังในเรื่องของตัวเลข non farm employment นะคะของ เอ ดี พี นะคะที่จะประกาศออกมาของเดือนมิถุนายนเนี่ยน่าจะพลิกกลับมาอยู่ด้านบวกได้นะคะ จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ติดลบประมาณสองล้านเจ็ดแสนกว่าตำแหน่งนะคะ คาดว่าในรอบเดือนมิถุนายนเนี่ยจะประกาศตัวเลขที่เป็นบวกนะคะ ประมาณสามล้านตำแหน่งนะคะนอกจากนี้ก็จะยังมีเรื่องของเอ่อเรื่องของตัวเลขดัชนีภาคการผลิตนะคะ แล้วก็สต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์นะคะของสหรัฐด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่คนคาดหวังว่าจะเห็นตัวเลขเป็นบวกๆนะคะ ก็คือตัวเลขในทางบวก เพราะฉะนั้นก็ sentiment อิงไปในทางนั้นนะคะ แต่ว่าเอ่อภาพการแพร่ระบาดของตัวโควิด สิบเก้า ในสหรัฐเนี่ยถือว่ายังดูมีความน่ากังวลนะคะ ทุกคนก็ต้องเอ่อเอ่อเทรดเอ่อเทรดเอ่อเรื่องของความบวกลบตรงนี้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าตัวจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันนะคะของสหรัฐเนี่ยออกมาเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่พุ่งสูงขึ้นไม่ได้เห็นมานานมากแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยเห็นเป็นตัวเลขหลักประมาณ สี่หมื่น กว่ารายนะคะ สี่หมื่นหกพัน กว่ารายนะคะสำหรับตัวเลขรายวันที่ติดเชื้อนะคะแล้วก็มาจากสามรัฐขนาดใหญ่ของ สหรัฐที่มีประชากรในระดับต้นๆเนี่ยอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นแคลิฟอร์เนียนะคะเท็กซัสหรือว่าฟลอริดานะคะต่างมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นประมาณ หกถึงเจ็ดพัน รายต่อวันนะคะก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมีออกอาการน่าเป็นห่วงนะคะว่าการคลายล็อกดาวน์ต่างๆที่ทำไปเนี่ยอาจจะต้องกลับมาจำกัดมากขึ้นนะคะแต่ว่ากลับมาปิดเมืองเนี่ยโอกาสค่อนข้างยากนะคะแต่ว่าเรื่องของการควบคุมโรคเนี่ยก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะในแง่ของสาธารณสุขที่จะรองรับนะคะจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสถานการณ์ที่มีความสุ่มเสี่ยงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่เรามองค่อนข้างเปราะบางในช่วงนี้และน่าจะจับตามองนะคะก็คือเรื่องของ การเมืองระหว่างประเทศนั่นเองนะคะซึ่ง ในวันนี้เนี่ยก็คงต้องจับตานะคะในเรื่องของ การบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงใหม่นะคะฉบับใหม่ในฮ่องกงของจีนนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบนะคะการส่งมอบ ฮ่องกงคืนให้กับจีนนะคะของอังกฤษนะคะเมื่อหลายปีก่อนแต่ปี เก้าสิบเจ็ด นะคะแล้วก็คนก็คาดการณ์กันในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้นะคะซึ่งสหรัฐเนี่ย ต่อต้านกฎหมายฉบับนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการออกกฎหมายตอบโต้นะคะซึ่งตอนนี้คงต้องรอดูนะคะว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะลุกลามไปจนถึงความสัมพันธ์เรื่องของตัว trade war ในเฟสแรกที่เคย trade deal ในเฟสแรกที่เคยตกลงกันเอาไว้หรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมีความซับซ้อนของสถานการณ์ที่เกี่ยวโยงกันค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของ สหรัฐกับจีนเนี่ยทูดูเปราะบางมากนะคะในช่วงนี้ ประกอบกับอีกส่วนหนึ่งนะคะด้วยการเมืองภายในประเทศของสหรัฐอเมริกาเองนะคะตอนนี้เนี่ยถือว่าแนวโน้มความนิยมของโจไบเดนนะคะซึ่งเป็นคู่แข่งชิงประธานตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐนะคะกับทรัมป์นะคะในช่วงปลายปีนี้เนี่ยถือว่ามีความได้เปรียบขึ้นค่อนข้างมากนะคะด้วยตัวสถานการณ์โควิดการควบคุมโรคหรือการบริหารจัดการของทรัมป์อาจจะไม่เป็นที่ถูกตาถูกตาถูกใจของประชาชนชาวสหรัฐมากเท่าไหร่นะคะคะแนนความนิยมเนี่ยลดถอยลงไปมากสำหรับตัวของทรัมป์และโจไบเดนเนี่ยก็แซงขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะมีนัยยะเพราะฉะนั้นเนี่ยคาดการณ์ได้ค่อนข้างยากในการตอบโต้หรือว่าแก้เกมของตัวประธานาธิบดีทรัมป์นะคะเพราะว่าก็ถือว่ามักจะทำอะไรใหม่ๆออกมาที่แข็งกร้าวที่คนอาจจะคาดไม่ถึงเยอะนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์กับจีนเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือนะคะในเรื่องของการเรียกคะแนนได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของประเด็นการเมืองต่างประเทศควบคู่ไปด้วยนะคะ ในส่วนของเอ่อการเทรดในตลาดนะคะวันนี้เรามอง sideway up อยู่ในกรอบ หนึ่งสามสองห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ นะคะยังคงให้อิงหุ้นในกลุ่มที่รองรับกับมาตรการภายในเป็นหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวการคลายล็อกดาวน์ในเฟสสี่หรือแม้แต่อิงหุ้นตัวปันผลเด่นนะคะตอนนี้ตัว portfolio model ของเราถือหุ้นอยู่มี บี ดี เอ็ม เอส นะคะ Land and House นะคะ B-Grim แล้วก็มี ที เค เอ็น นะคะที่เพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อบ่ายเมื่อวานนี้ในมุมมองในเชิงเทคนิคนะคะเข้าซื้อไปที่ สิบบาทเจ็ดสิบ นะคะรอทำกำไรที่ สิบสองบาทแต่ขาดทุนที่ สิบบาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Technical Pick นะคะสามตัวเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีตัว Mega นะคะ พี อาร์ เอ็ม แล้วก็ตัวสุภาลัยค่ะ
ค่ะก็มาในข่าวของตัวเกี่ยวกับกลุ่มอาหารนะคะก็ทางมีการพบเจอนะคะไข้ไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ในจีนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการพบซึ่งมีหมูเป็นพาหะนะคะแล้วก็สามารถติดต่อสู่คนได้นะคะแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยตัวสถานการณ์ของโรคระบาดเนี่ย ยังไม่น่าวิตกนะคะแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจีนก็เริ่มมีการศึกษาแล้วก็วางมาตรการควบคุมแล้วนะคะก็โดยไวรัสที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับตัวไวรัสไข้หวัดหมูที่เคยระบาดครั้งใหญ่ในปี สองห้าห้าสอง นะคะ เอ่อปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าตัวโรคระบาดเนี่ยยังไม่ลุกลามนะคะแต่ก็มีความเสี่ยงสูงนะคะหากการระบาดเนี่ยขยายวงกว้างนะคะกระทบต่อการเลี้ยงหมูในประเทศจีนให้หดตัวนะคะจากปัจจุบันเนี่ยที่ยังได้รับผลจากเรื่อง เอ เอส เอฟ ที่เกิดขึ้นนะคะเอ่อยังให้ ระยะสั้นเนี่ยมองราคาหุ้นเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบจากข่าวที่เกิดขึ้นนะคะแต่ในเชิงระยะยาวเนี่ยมองว่าปริมาณการเลี้ยงที่ลดลงเนี่ยจะส่งผลให้ตัวราคาเนื้อสัตว์เนี่ยจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะทำให้มีผลบวกต่อผู้ประกอบการครบวงจรอย่าง ซี พี เอฟ มากที่สุดนะคะก็ยังเลือก ซี พี เอฟ เป็น top pick ในกลุ่มอาหารนะคะ
ค่ะมาอัปเดตนะคะในตัวของ บี ดี เอ็ม เอส นะคะจากความร่วมมือกับผิงอันเฮลท์นะคะซึ่งเป็นบริษัท ประกันรายใหญ่จากจีนนะคะ โดยทางผู้บริหารนะคะคาดรายได้จาก สถานการณ์ปกตินะคะซึ่งไม่มีช่วงโควิดจะได้ลูกค้าจีนเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสี่พัน คนนะคะซึ่งเป็นลูกค้าประกันจากจีนนะคะซึ่งจะสร้างรายได้ประมาณ หนึ่งถึงสองพัน ล้านบาทนะคะซึ่งคิดเป็นประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของ บี ดี เอ็ม เอส ในปัจจุบันนะคะแต่ว่าในอนาคตนะคะคาดจะผลักดันตัวสัดส่วนของลูกค้าจีนนะคะขึ้นติดหนึ่งในสามของลูกค้าต่างชาติทั้งหมดนะคะ โดยทางฝ่ายมีมุมมองบวกนะคะซึ่งคาดจะช่วยหนุนตลาดเชิงรุกในจีนนะคะแล้วก็ขยายฐานลูกค้ารวมถึงการส่งต่อคนไข้จีนมาไทยมากขึ้นนะคะโดยทางคนไข้จีนจะสามารถเข้ารับการรักษากับเครือของ บี ดี เอ็ม เอส ได้ทั้งหมดทั้ง สี่สิบเก้า แห่งทั่วประเทศนะคะซึ่งคาดจะเริ่มได้ปลายปีนี้ สำหรับลูกค้าต่างชาตินะคะก็คาดจะกลับเข้าใช้บริการในเดือนกรกฎาคมนะคะหลังจากปลดล็อกน่านฟ้านะคะ ซึ่งแม้ว่าจะมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำนะคะแต่ว่าการเข้ารับการรักษาตัวจะต้องกักตัวกับทางโรงพยาบาล สิบสี่ วันนะคะซึ่งจะทำให้ระยะการเข้าพักรักษาตัวนานขึ้นนะคะกอบกับส่วนใหญ่จะเข้ามารักษาโรคยากนะคะซึ่งจะเป็นผลดีต่อรายได้เฉลี่ยต่อหัวที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ โดยหากแม้ว่าแนวโน้มไตรมาสสองของ บี ดี เอ็ม เอส นะคะคาดจะปรับตัวลดลง year on year และ Q on Q นะคะตามสัดส่วนรายได้ที่ลดลงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะแล้วก็ margin ที่ลดลงนะคะจากในช่วงเดือนเมษายนนะคะที่ได้รับจากผลกระทบ ของมาตรการล็อกดาวน์นะคะแล้วก็การปิดการเดินทางระหว่างประเทศนะคะแต่อย่างไรก็ดีในครึ่งหลังนะคะคาด ผลประกอบการของ บี ดี เอ็ม เอส นะคะจะฟื้นตัวมากขึ้นนะคะ หลักๆเพราะจะเป็นช่วงของ High Season ในประเทศนะคะแล้วก็หลายประเทศที่ผ่อนคลายล็อกดาวน์ซึ่งจะทำให้ต่างชาติเริ่มกลับเข้าใช้บริการมากขึ้นนะคะทางฝ่ายยังคงประมาณการพื้นฐานของปี หกสาม เดิมนะคะ แต่ว่าปรับกำไรสุทธิของปี หกสี่ ขึ้นเล็กน้อยนะคะราคาพื้นฐานของปี หกสี่ ประเมินไว้ที่ ยี่สิบห้า บาทราคาปัจจุบันแนะนำทยอยซื้อค่ะ
ก็เป็นข่าวของตัว บี อี เอ็ม นะครับเมื่อวานก็มีในเรื่องของข่าวมาในเรื่องของการลดค่าทางด่วนนะครับในด่านอาจณรงค์หนึ่งนะครับแล้วก็การเลื่อนขึ้นค่ารถไฟฟ้านะครับโดยในเรื่องของการปรับลดค่าทางด่วนในด่านอาจณรงค์หนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยร่วมกับกทการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับโดยจะให้ส่วนลดเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะครับโดยจะปรับลดนะครับในอัตรา ยี่สิ สิบห้า บาทต่อเที่ยวนะครับตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมหกสามถึงสามสิบมิถุนายนหกสี่นะครับโดยรถสี่ล้อนะครับจากปกติเนี่ยที่เคยเก็บห้าสิบเอ่อจากปกติอัตราปกตินะครับห้าสิบบาทจะเหลือยี่สิบห้าบาทนะฮะรถหกล้อถึงสิบล้อเนี่ยเจ็ดสิบห้าเหลือห้าสิบบาทนะฮะแล้วก็มากกว่าสิบล้อเนี่ยจากหนึ่งร้อยสิบบาทเหลือแปดสิบห้าบาทนะครับซึ่งถ้าดูเนี่ยด่านดังกล่าวนะครับปกติก็จะมีส่วนลดให้อยู่แล้วที่สิบบาทนะครับการปรับลดเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลแค่เพียงเล็กน้อยนะครับเพราะเนื่องจากรถที่ใช้ด่านอาจนรงค์หนึ่งเนี่ยมีอยู่ที่ราว หนึ่งหมื่น เที่ยวต่อวันนะฮะซึ่งกระทบกับรายได้นะครับของตัว บี เอ็ม เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านบาทในช่วงของระยะเวลาหนึ่งปีที่ให้ส่วนลดนะฮะหรือถ้าคิดเป็นตัวรายได้เนี่ยก็แค่เพียง ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมนะครับมองว่าตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะมีผลกระทบหรือกระทบก็จะน้อยมากนะครับในส่วนของการเลื่อนขึ้นค่าโดยสารรถไฟฟ้านะครับเดิมเนี่ยจะมีการปรับขึ้นนะครับในวันที่สามกรกฎาคมหกสามนะครับเลื่อนไปเป็นวันที่หนึ่งมกราคมปีหกสี่นะครับจากอัตราค่าโดยสารที่อยู่ระหว่าง สิบหกถึงสี่สิบสอง บาทเป็น สิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง บาทนะครับโดยในรอบนี้เนี่ยจะได้มีการปรับค่าโดยสารในสี่อัตรานะครับอัตราละหนึ่งบาทจากทั้งหมดอัตราค่าโดยสารที่มีอยู่ทั้งหมดสิบสองอัตรานะครับประกอบไปด้วยในสถานีที่ศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ยได้ปรับขึ้นนะครับ เป็นสิบเจ็ดบาทนะครับสถานีที่สี่ปรับเป็นยี่สิบสี่บาทสถานีที่เจ็ดนะครับปรับเป็นสามสิบเอ็ดบาทแล้วก็สถานีที่สิบปรับเป็นสามสิบแปดบาทนะครับซึ่งถ้าหากดูค่าเฉลี่ยในปัจจุบันนะครับเราจะพบว่าผู้โดยสารของตัว บี เอ็ม เนี่ยจะเดินทางอยู่เฉลี่ยที่หกสถานีนะครับหรือราวยี่สิบแปดบาทต่อเที่ยวนะครับ การเลื่อนการปรับขึ้นค่าโดยสารนะฮะถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างปกติสำหรับตัว บี เอ็ม นะครับเพราะเนื่องจากการปรับเอ่อการเลื่อนของการปรับค่ารถโดยสารเนี่ยเขามีการทำเป็นปกติอยู่แล้วนะอาจจะเป็นสามเดือนหรือหกเดือนก็แล้วแต่ ในช่วงเวลานั้นๆนะครับ หลังจากแต่เรามองว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากใช้อัตราค่าโดยสารใหม่นะครับก็มีแนวโน้มที่ค่าโดยสารเฉลี่ยต่อเที่ยวเนี่ยจะสูงขึ้นได้ดีกว่าการปรับขึ้นค่าโดยสารนะฮะเนื่องจากระยะทางในการเดินทางเนี่ยมองว่ามีแนวโน้มที่จะยาวขึ้นนะฮะหลังจากการเปิดใช้สีน้ำเงินทั้งเส้นทางนะฮะแล้วก็การเดินทางระหว่างนอกเมืองกับในเมืองที่มีเพิ่มสูงขึ้นนะครับการเลื่อนขึ้นค่าโดยสารรถไฟฟ้าเนี่ยอาจทำให้นักลงทุนกังวลต่อตัวรายได้นะครับแต่ทางฝ่ายมองจะกระทบแค่เพียงช่วงสั้นนะฮะอีกทั้งปัจจุบันที่ได้รับผลกระทบจากตัวโควิด สิบเก้า นะครับที่ผู้โดยสารลดลงก็ทำให้ผลกระทบน้อยลงตามไปด้วยนะครับและหากตัวโควิดคลี่คลายลงนะครับจะเห็นผลบวกจากการเปิดส่วนต่อขยายหัวลำโพงหลักสองแล้วก็ท่าพระเตาปูนเนี่ยได้มากขึ้นนะครับโดยในระยะยาวผู้โดยสารและอัตราค่าโดยสารยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะฮะทั้งจากการเติบโตตามปกติของเส้นทางสายสีน้ำเงินเองแล้วก็การเปิดเส้นทางสายรถไฟฟ้าใหม่ๆนะครับรวมไปถึงการเข้าร่วมประมูลสายสีส้มนะฮะที่ตัดกับสายสีน้ำเงิน เราปรับคำแนะนำนะฮะขึ้นจากทยอยเอ่อจากถือนะครับเป็นทยอยซื้อนะครับเนื่องจากราคาหุ้นเนี่ยได้มีการอ่อนตัวลงมานะครับราคาพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็ยังคงไว้ที่ สิบบาทยี่สิบ นะครับ สำหรับ มุมมองตลาดแล้วก็ประเด็นสำคัญในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ